ซึ่งถ้าเป็น E 2-01เนี่ยมันจะมีความหมายน่าจะเป็นที่ตู้ master นะครับ ระหว่างนี้ที่พอจะทำได้ก็คือ bypass ตู้ master เอาไว้ก่อนครับ สวัสดีครับจากแอร์ไดกินนะครับ ผม Kabin แผนกเทคนิคนะครับ สอบถามเรื่อง Air VRV ขึ้น Error Code E 2-01นะครับ sub code ไม่ได้ดูได้ทุกรีโมทครับ รีโมทบางตัวก็แสดง sub code บางตัวก็ไม่แสดงสำคัญก็คือ sub code เนี่ยมันจะบ่งบอกว่าตัวไหนมีปัญหาครับ ซึ่งถ้าเป็น E 2-01เนี่ยมันจะมีความหมายน่าจะเป็นที่ตู้ master นะครับ E 2ความหมายคือมีอาการลงกาวนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเป็นคอมเพรสเซอร์ลงกาวครับ E 2-01เนี่ยมันบอกว่าตู้ master ลงกาวก็น่าจะเป็นคอมเพรสเซอร์ของตู้ master ลงกาว วิธีการแก้ไขคือต้องเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ครับ หรือระหว่างนี้ที่พอจะทำได้ก็คือ bypass ตู้ master เอาไว้ก่อนครับ การบายพาสนะครับต้องไปกดที่ตู้ master เท่านั้นนะครับ โดยเริ่มต้นจากเช็คก่อนว่าตู้ไหนคือตู้อะไรก่อนนะครับ เช็คเป็นใช่ไหมครับก็โหมด 1 กดปุ่ม DS 1 หนึ่งครั้ง แล้วกด Return ถ้ามันขึ้นเป็นเลข 0 คือตู้ master ขึ้นเป็นเลข 1 คือ slave 1 ขึ้นเป็นเลข 2 คือ slave 2 ให้ไปกดแบบนี้ของแต่ละตู้ เพื่อจะได้รู้ว่าตู้ไหนเป็นตู้ master ทีนี้เวลาเราจะมาบายพาสต้องมากดที่ตู้ master เท่านั้น หรือมีวิธีการสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือตู้ master จะต้องมีสาย F1 F2 ต่ออยู่ครับ ตู้อื่นจะไม่มี F1 F2 ต่อตู้ไหนตู้นั้นจะคือตู้ master F ฟินแลนด์ครับ F1 F2 ปุ่ม DS1 ให้เป็นเลข 2.00 และกดปุ่มเซต38 ครั้งสำหรับตู้ master ถ้าจะบายพาสตู้ slave 2ก็ 39ตัวนี้ครับ bypass slave 1ก็ 39 slave 2ก็ 40 ก็คือ 38 39 40 ก็คือ master slave 1 slave 2เรียงกัน ทีนี้ถ้าต้องการบายพาสตู้ master แสดงว่าต้องกดเป็นเลข 38 ก็คือกดให้มันขึ้นว่า 2.38 ครับ ไม่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตู้ไหนเสียคือบายพาสตู้นั้นคำว่าบายพาสแปลว่าข้ามมันครับ มองผ่านมันข้ามมัน ถ้าตู้ master เสียแสดงว่าเราจะข้าม master ครับ เราก็ต้องบายพาสตู้ master ไม่ใช่ว่าเราไปบายพาสตู้ที่ไม่ได้เสียครับพอจะเข้าใจใช่ไหมครับ ตู้ไหนเสียบายพาสตู้นั้นครับ ดังนั้นแสดงว่าไปบายพาสผิดตู้แล้วครับ มันก็เลยไม่ทำงานไปหมดเลย เลข3เลยครับ เลข3คือบายพาสทั้งตู้ ถ้าเป็นเลข0คือไม่ได้บายพาสปล่อยมันปกตินะครับ เลข1คือบายพาสคอม1ลูกลูกที่1เลข2คือบายพาสคอมลูกที่2แล้วก็เลข3คือบายพาสยกตู้ถ้าผมแนะนำก็คงแนะนำให้บายพาสยกตู้เลยชัวร์กว่าครับ แล้วก็บายพาสต้องตั้งให้เป็นเลข3และกดปุ่ม Return 2ครั้งเพื่อยืนยันนะครับจากนั้นไปเช็คดูด้วยว่า 39 ไปบายพาสไว้อยู่หรือเปล่า ต้องปลดบายพาสให้เป็นเลข0นะครับครับ จากนั้นก็รีเซ็ตเบรกเกอร์1รอบครับ หรือว่ากดปุ่ม Return ที่คอยล์ร้อนค้างไว้ 5 วินาทีครับ มันไม่หายเองครับ error อยู่ก็ต้องรีเซ็ตเบรกเกอร์ครับรีเซ็ตเบรกเกอร์หรือกดรีเซ็ตที่คอยล์ร้อนอย่างใดอย่างหนึ่ง บางทีก็ไม่ได้ผลก็ต้องใช้วิธีหนึ่งครับ ไปเช็คก่อนว่า39ถูกบายพาสหรือเปล่า เพราะว่าพี่บอกมันไม่ทำงานเลยสักตู้หนึ่งไปบายพาสไปทั้งหมดหรือเปล่า แล้วก็รีเซ็ตระบบใหม่ดูก่อนปิดเบรกเกอร์และเปิดใหม่ครับ ถ้าเราบายพาสถูกตู้มันก็ไม่น่าจะ error ครับเอาอะไรก่อนก็ได้ครับ มีเวลาในการเปิดกลับมาครับ ปิดไว้แล้วปิดไว้ประมาณสัก 3 นาที 5 นาทีก็ได้นะครับ แล้วก็เปิดเบรกเกอร์มาใหม่ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับเคยติดต่อกันทางไลน์หรือเปล่าครับผมเคยส่งวิธีการบายพาสในทางไลน์ไม่ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าแต่บายพาสถ้าปิดเบรกเกอร์ต้องปิดทั้งระบบนะครับ ดีที่สุดนะครับ และลองรอดูก่อนครับ ใช้เวลานานพอสมควรนะครับในการรีเซ็ต VRV ครับครับยินดีด้วยกันครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ